สวัสดีค่ะพ่อลุงแม่ป้า น้าบ่าวอาอาคือเก่านะคะเช้ามื้อนี้สายๆออกมาเบิง งัว เพราะว่า หมักถั่วที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย เพิ่นเกี่ยวแล้วมื้อวานนี่นะคะ เพิ่นเกี่ยวปึ๊บ เพิ่นก็บ่หวงค่ะ เพิ่นก็ปล่อยให้เฮาเอางัวกิน นะคะ กินได้เลย เนี่ย แต่เห็นบ่คะต้นบักถั่วต้นสั้นๆเตี้ยๆมื้อนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็เอางัวมาปล่อย แล้วก็เอาม้ามาปล่อยเลยค่ะเอางัวเอาม้ามาปล่อยแล้วก็เอาควายมาปล่อยเพราะว่าต้องรีบให้งัวกินก่อนเดี๋ยวเขาสิไถ นะคะ เขาก็สิไถ ไถเนี่ย ไถนาเนี่ย ไถแล้วเขาก็สิไว้เฮ็ดนาเขาเฮ็ดนาแต่หัวปีนะคะฝนบ่ตกเขาก็เฮ็ดนาเด้ค่ะ เขาหว่านแล้ง อิอิอิ <laughs> ลำไย กับมะขามค่ะ มะขามน้อยมะขามน้อย <laughs> มะขามน้อยมะขามน้อยอันนี้ลำไยมาไฟบ่ได้ออกมา ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ นาไร่กำลังสิไปปล่อยควายนะคะ ปล่อยควาย เอามาเลี้ยงนำกันกับงัว เพราะว่าเราต้อง เนี่ยโอ้ย นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เริ่ม มันแล้งพี่น้องเอ้ย บ่ว่าคนบ่ว่า สัตว์เลี้ยง จ่อยแห้งหมดบ่ว่าแต่เป็นของเฮานะคะ ของคนอื่น ก็จ่อยคือกันค่ะ จ่อยคือกัน เพราะว่ามันอึดหญ้า แต่เฮาก็พยายามว่าหม้องใดมีหญ้าเฮาก็ต้อนงัวต้อนควาย เอามากินอันนี้มันนี่อยู่หน้าบ้านค่ะ นี่อยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้าน เพิ่นหว่านมักถั่ว <laughs> เพิ่นหว่านมักถั่ว ก็เลย สำบายแหน่มื้อนี้ นะคะ บ่ได้เฮ็ดรายการบ่มื้ออ้อใส่พุ่นล่ะค่ะบ่ายๆก็เฮ็ดรายการคือเก่าค่ะ ช่วงเช้านี้ก็มา เบิ่ง เบิ่งงัว เขาว่าได้ยินมาเบิ่งงัวค่ะ มาเลี้ยงงัวให้พ่อลุงแม่ป้าได้เบิ่งกันนี่แหล้ว <laughs> นี่ค่ะ ฮ้อน ควายก็ฮ้อน งัวก็ฮ้อน ม้านี่ทนแดด กินน้ำมื้อละเทื่อมื้อแลงก็ได้นี่ม้านี่ เลี้ยงง่ายค่ะแม่ใหญ่ว่า ม้านี่เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายสุดเลย ม้านี่เลี้ยงง่ายสุดเลย กินทุกอย่างที่ว่ามันเป็นหญ้า หญ้าหยังมันก็กินหมด งัวยังว่าเลือกหญ้าอยู่เด้ ควายนี่กินหญ้าง่ายกว่างัวอีก งัวนี่ถ้าว่ามันบ่อึดอีหลี ถ้าหญ้างามนี่มันสิย่างหัวตั้งเทะเลอเทะเลอ มันบ่กินเด้ ถ้าว่าอันนี้มันเป็นควาย เป็นงัว งัวแม่นหยังเกาะ เดี๋ยว อันนี้งัวไทยใหญ่ค่ะ <laughs> มันก็ ถ้าว่างัวที่เลือดสูงนี่มันสิบ่ดื้อ มันสิบ่ค่อยเดินค่ะ แต่ว่างัวแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่มันสิมักย่างอยู่เด้ ปกติแล้วนี่ ได้ขี่ม้าไล่พู้นเด้ล่ะ นะคะ ขี่ม้าไล่ เวลามันย่างอะเนาะ ค่ะ เวลามันย่างนี่ได้ขี่ม้าไล่เลย มาแล้วค่ะ ควายมาแล้ว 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 มะขาม มะขาม เดี๋ยว สายแล้วยังบ่ได้กินข้าวอยู่ค่ะ มะขามก็ได้ เฮ้ย ไปลูก ไป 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 เดี๋ยวไปกินข้าว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ควายมาแล้ว ควายมาแล้ว ลาวไปไล่ควายมาค่ะ <laughs> ไล่ควายมากินนำงัว มาแล้ว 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 แม่นี่สิย่างเร็วกว่างัว กว่าลูกนะคะ ลูกสิย่างช้าพู้น <laughs> วันหยุดเด็กน้อยมันบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายซอยกัน เอา มาแล้ว มาแล้ว ปล่อยมาแล้วค่ะ ปล่อยมาแล้ว อ้าว งัวกับควายอยู่นำกัน แม่นหยังสิเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ <laughs> ว่า เห็นบ่ เดี๋ยวแม่ใหญ่สิอัดคลิปให้เบิ่งเด้อ อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ บ่แม่นละคร บ่แม่นหนัง บ่แม่นละครนะคะ แต่เป็นชีวิตแม่ใหญ่กาฬสินธุ์อีหลีนะคะ แบบนี้ นี่เห็นบ่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ว่างปุ๊บแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็สิมาเลี้ยงงัวควายนำคนงาน อันที่จริงเฮามีคนงานอยู่แล้ว แต่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ออกมาเบิ่งนำเขา ออกมาเบิ่งนำเขาค่ะ เทื่อเฮาเห็นแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีความสุข เฮาเห็นงัว เห็นควาย มันกินหญ้า แล้วถ้ามันอิ่ม ท้องใหญ่ ท้องเต็มปะล่องเนี่ย มันก็มีความสุขค่ะพี่น้อง อันนี้คือเฮาฮักสัตว์เนาะ นะคะ เนี่ย ทั้งงัวทั้งควายทั้งหมา มื้อนี้เฮาปล่อยอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเขาเกี่ยวหมากถั่ว เขาเกี่ยวหมากถั่ว เฮาก็ต้อง แล้วเขาก็ให้เฮาปล่อยงัวปล่อยควายลง เขาบ่หวงหรอกค่ะ แต่ว่าตอนที่เขาหว่านเนี่ย เฮาเบิ่งอย่าให้งัวให้ควายไปเข้าของเขานะคะ ไปเข้าไปเหยียบไปเข้าเสียหะเสียพุ้นเด้ ค่าเสียค่าปรับพุ้นเด้ เฮาก็เลย แต่พอเขาเกี่ยวเสร็จแล้ว เขาก็ให้เฮาเลี้ยง เฮาเลี้ยงกินเหี่ยนหมดแล้ว เดี๋ยวเขาก็สิมาไถนะคะ มาไถ ไถแม่นหยังก่อ เขาไถอะค่ะ เขาไถไว้แต่ทำเกษตรฤดูต่อไป เขาไถตากแดดไว้นะคะ เห็นบ่ ฝูงควายค่ะ ฝูงควาย นะคะ นี่คือควายกับงัว กินหญ้านำกันค่ะ นารายณ์ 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 มันจะเดินไปแล้วนู่น นารายณ์ ไอ้ควายมันจะเดินไปแล้วนะ ไอ้จันไปไหน นารายณ์ จันล่ะ นารายณ์ นารายณ์ ไอ้จันล่ะ <laughs> ไปดักหน้าควายเลย ไอ้โชคปล่อยมัน มันไม่ไปไหนหรอก เออ ไอ้โชคมันไม่เดินหรอก มันไม่ดื้อ กูตามเข้าไปละ หมาเราตามเข้าไปละ เร็วๆ ลูก เร็วๆ ดักหน้ามันมา ไป <laughs>